เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละคร Super Vegeta EZA นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ได้รับการ EZA ในกิจกรรม Saiyan Day นะแล้วก็เป็นตัวละครที่หลัง EZA แล้วความสามารถดีขึ้นเยอะมากๆนะครับแต่ว่าจะเพียงพอต่อการใช้ในปัจจุบันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะนะในส่วนของ Leader Skill นะเป็นผู้นำ Master Evolution หรือ Pure Saiyan คีบวกสาม All Stat เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในส่วนของไม้ตายนะครับก็ทำการ Raise Defense หนึ่ง turn แล้วก็ทำ Damage Immense แล้วก็ทุกการโจมตีนะครับจะเป็น Critical Hit หนึ่ง turn นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถที่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีการเพิ่ม Defense เข้ามาแต่ว่าก็มีแค่นั้นแหละสำหรับในส่วนของไม้ตายนะนะส่วน Passive Skill นะครับก็จะมีคีตั้งต้นสอง Attack Defense ตั้งต้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะกาดทุกการโจมตีไปเวลา ห้า turn นับตั้งแต่เริ่ม turn นั่นเองนะฮะเราก็จะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อยิงไม้ตายเราก็จะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ยิงไม้ตายสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วความสามารถถัดไปนะครับจะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน turn ที่ตัวละครนี้โดนโจมตี แล้วก็ถัดไปนะครับจะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็การ์ดทุกการโจมตีแล้วก็ภายใน turn หลังจากที่ตัวละครนี้โดนโจมตีเนี่ยจะทำการยิงไม้ตายเพิ่มอีกหนึ่งครั้งเมื่อศัตรูเนี่ยมีชื่อว่าเซลนะครับไม่นับเซลจูเนียร์หรือเซลแม็กนั่นเองแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับก็จะทำการ stun ศัตรูที่โดนตัวละครนี้ยิงไม้ตายใส่นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้ในส่วนของ Passive Skill นะครับโดยรวมถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะนะข้อดีก็คือเพิ่มพลังเยอะมากนะครับแล้วก็ข้อเสียเนี่ยคือจะกาดได้แค่ห้า turn ถ้าเกิดไม่ได้เจอกับเซลนะนะแต่ว่าถ้าเกิดตัวละครนี้สามารถทำ damage ได้ทันเออการกาดอะไรก็เอาจริงกูว่าไม่ทันหรอก <laughs> เอาจริงตอนแรกกะจะพูดได้ดูดีแต่ว่าคิดไปคิดมาในด่านปัจจุบันนี้คือไม่น่าจะทันนะครับเพราะว่าศัตรูที่แบบเจอโกฮังบีสหรือโกจิต้าในปัจจุบันนี้ก็หลาย phase แล้วก็เลือดเยอะมากๆนะครับการที่จะมีการ์ดห้า turn เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในปัจจุบันนี้นะนะแต่ว่าถ้าในช่วงต้นเกมก็ถือว่าตัวละครนี้มีความสามารถที่ดีมากๆในช่วงห้า turn แรกนะนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอกับเซลอันนี้คือดีจะจัดเพราะว่าจะมีการันตีการ์ดมาให้แล้วก็ได้ Attack Defense เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีการการันตียิงไม้ตายหลังจากที่โดนโจมตีอีกก็คือถ้าเจอกับศัตรูที่เป็นเซลเนี่ยก็คือจะดีมากๆแต่มันก็ไม่ได้นับเซลจูเนียร์หรือเซลแม็กอยู่ดีนะครับเอาจริงนะเงื่อนไขเดียวก็อาจจะทำให้ตัวละครนี้ใช้งานได้ไม่บ่อยมากเท่าไหร่แต่ว่าต้องมาดูเรื่องของพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีทีหลังนะครับว่าจะทำได้ดีมากแค่ไหนในปัจจุบันนี้นะนะถัดมาในส่วนของ Active Skill นะครับเงื่อนไขในการใช้ก็คือจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี เอช พี เนี่ยเท่ากับหรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ turn ที่ ห้า ขึ้นไปนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้นั่นเองส่วนในเงื่อนไขหนึ่งนะครับจะสามารถใช้ได้เมื่อตัวละครนี้โดนโจมตีไปแล้วหนึ่งครั้งหรือมากกว่าถ้าศัตรูเนี่ยมีชื่อว่าเซลนะครับอันนี้ก็คือถ้าเจอกับเซลก็จะสามารถใช้ Active Skill ได้ง่ายแต่ว่าถ้าไม่ได้เจอก็ turn ที่ ห้า ขึ้นไปแล้วก็ต้องมีเลือดเท่ากับหรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถทั้งหมดของตัวละครนี้ครับเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Potential กันแล้วกันนะฮะซึ่งในส่วนของการอัพ Potential ครับตัวละครนี้ไม่ต้องคิดเยอะอัพเบิลสุดไปเลยจะดีกว่าเพราะว่าตัวละครนี้มีการันตี cri มาให้อยู่แล้วในไม้ตายนะนะดังนั้นการอัพเบิลก็จะมีประโยชน์กับตัวละครนี้มากกว่านะครับโอเคแล้วก็ในตอนนี้เราอยู่ที่ด่านของ Supreme Battle โกจิต้านะครับส่วนทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมของซูเปอร์ไซย่าโดยมีตัวละครเบจิต้าใหม่เป็นผู้นำนะนะ ส่วน defense ตั้งต้นนะฮะอยู่ที่ สองแสน ก็เดี๋ยวเราให้เบจิต้าตัวนี้ยืนด้านหน้าไปเพราะว่าตัวละครนี้มีการ์ดทั้งหมดห้า turn นะนะโอเค อ่ะก็น่าจะพอไหวแล้วก็ใน turn นี้เรามี support Attack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากโกฮัง High School นั่นเองนะครับ โดนตีมา สองหมื่น โอเคเดี๋ยวมาดูนะ ตีสิบสี่ล้านนะครับปลดสองทาง แล้วก็การันตี crit นั่นเอง ยิงไป อืมโอเคเข้าไปสองหลอดเลยนะนะ แล้วก็บีจิต้าตัวนี้ทำการตีไปห้าล้านหกเนี่ยครับอืม ใช้เหยียบพลังอย่างเยอะเลยตีไปเลยนะ แล้วก็ซิลไม่ตายก็สวยนะครับ แล้วก็ใน turn นี้เราไม่มีโกคูนะฉะนั้นก็ไม่สามารถเบิ้ลไม่ตายจาก passive อีกอันนึงได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เอ๊ะเดี๋ยวนะ Potential เหรอ <laughs> Potential เหรอ โอเคไม่รู้ โกฮังตัวนี้นะครับก็มาดูกันว่าพลังของ EZA มันจะดีแค่ไหน อ่ะก็ประมาณนี้แหละมั้ง <laughs> ก็ถือว่าการการโจมตีปกติได้อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรีวิวจริงๆก็จะมีอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคใน turn นี้เดี๋ยวเราให้ บีต้ายืนตรงนี้แหละ เก็บไปแค่นี้พอแล้วก็โกยิต้าเก้าปีนะครับเก็บลูกแก้วสีรุ้งไป อืมโกฮังจะได้ยิงไม่ตายไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิงนะนะ ก็ไม่เป็นไรห้าล้านหนึ่งตีไปนะครับ เอ้ย แล้วก็ทำการซีลไม่ตายไปอีก เท่ากับว่าใน phase นี้เราจะไม่เป็นอันตรายนะครับ ตีไปติด cri แล้วก็เบิ้ลอีกทีนึง อันนี้จาก Potential นะฮะตีไปเลย ขอโกยิต้าได้ยิงไม่ตายสักทีเถอะเออ อย่างน้อยให้มันได้ stack หน่อย นี่ตีไปเลย เออนี่ฟาดไป ยิงไป Stardust Fall แล้วก็จบไปนะครับ phase แรกใน phase ที่สองเราก็จะเจอกับร่างบลูนะนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ซึ่งใน turn นี้เดี๋ยวเราก็ให้บีต้ายืนตรงนี้เหมือนเดิมนั่นแหละเอะ ชึบ แล้วก็ เบจิต้าตัวนี้ ยังไงดี ก็เก็บสองลูกพอนะฮะ แล้วก็ให้ตัวของเบจิโต้เก็บลูกแก้วทั้งหมดนี้ไปเลย โดนตีปกติ อืมโดนหกหมื่นนะฮะโดนหลักหมื่นใช้อ่ะโดนอย่างหนักแต่ว่าตีไปสิบห้าล้าน ยิงไม่ตายไป Final Flash เออได้ไปสาม สามหลอดแล้วก็อีกทีหนึ่งสิบแปดล้านนะฮะ เพิ่ม defense ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ เออ <laughs> damage อย่างแรงแล้วก็โดนไม้ตายมานะมาดูกันว่าหลังยิงไม้ตายไปสองครั้งแล้วจะรับ damage จากตัวละครนี้ไหวหรือเปล่า โดนไปหนึ่งแสนนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อืมแต่ว่าพลังของบีต้าตอนนี้หายไปเยอะพอสมควรเลยเนี่ยเพราะเลือดลดไปมากมากมายแล้วก็เบิ้ลไม่ตายนะครับเฮ้ยเลือดก็ลดไม่ได้เยอะเท่าไหร่นี่หว่า คือคือเลือดทีมนี้คือเยอะใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน หกแสนห้า มันก็ถือว่าเยอะแล้วมั้ง โอเคเราก็ตีปกติอีกทีนึง แล้วก็ตัวนี้น่าจะได้เบิ้ลไม้ตายหลายที่อยู่ก็น่าจะจบเฟสนี้ได้เลยนะเพราะว่าชนะสี ยิงไป เออติดคริ อันนี้ turn ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร <laughs> โกจีต้า ยังไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับ ส่วนตัวของเบจิต้าตัวนี้ก็อืม เก็บไป อ่าฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะฮะ ขอโดนตีก่อนได้ไหมอ่ะอย่าเพิ่ง <sighs> ตายเลยไม่ได้กู สามแสน <laughs> ยังเจ็บมาบอกเลย ดูดิพอเลือดต่ำนี่คือพลังหายไปเยอะมาก ติดคริอีกทีหนึ่ง นี่ ตีไป ยิงพลังเออ โอเค ดูดิไหวหรือเปล่าสองตัวด้านหลังเนี่ย ถ้าโกจิต้าไหวก็ถือว่าโล่งใจไปอีกแต่จริงๆถ้าเกิดได้ยิงไม่ตายสักสามทีนี่ก็พอไหวอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันไม่มีเบิ้ลไม่ตายนะนะ หมายถึงว่าศัตรูโอเค เท่ากับว่าใน turn นี้เราเพิ่ม defense ไปเยอะมากๆแถมมีการ์ดด้วยก็น่าจะพอไหวส่วนตัวของโกฮัง ต้องมาลุ้นกันว่าจะไหวหรือเปล่า นี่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  โอเค อีกทีหนึ่ง ตีไปเรื่อยๆนะฮะเพิ่ม defense ตัวเองเข้าไป ไม่งั้นไม่รอด เออ โอ้ มันจะไม่มี อ่าเบิ้ลไม่ตายใช่ไหม <laughs> ขอละอย่านะ โดนตีไปติโอ้ โอเคและกลับมากันอีกรอบนะแล้วก็ในรอบนี้ศัตรูก็คือเกือบตายแล้วนะนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ตัวของโกจิต้าเปลี่ยนร่างไปก่อนเลยนะครับอืม อ่ะเปลี่ยนลูกแก้วไปแต่ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ตัวบีต้าหรือซูเปอร์บีต้ายืนหน้าดี อืม ให้ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ อย่างน้อยเอาเอาชัวร์ไว้ก่อนนะนะ แล้วก็โกจิต้าเก็บลูกแก้วไปนะครับ อ่าแล้วก็ได้ stack ไปเพิ่มอีกสักนิดนึงอืม ตีไป ติด cri แล้วก็ไม่มีอีกทีนะ ส่วนตัวนี้นะครับสิบหกล้าน ยิงไป Final Flash ซัดไปเลย cri ร้อย อืม เข้าไปสิบล้าน แล้วก็ เค โอ Screen โคตรเท่ โคตรแรง แต่ว่าใน turn หน้าก็คือของจริงแล้ว <laughs> แต่ turn หน้านี่คือของจริงแล้วนะว่าจะโดนเท่าไหร่ โอเค ใน turn นี้เดี๋ยวเรา ทำไงดี อืม กดลด damage ดีไหม ผมรู้สึกว่าต้องทำอย่างนั้นนะ อ่ะ แต่เปลี่ยนร่างไปก่อนนะครับ โอเค defense อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะ คือผมรู้สึกว่ามันต้องกดลด damage อะเพราะว่าศัตรูมันยิงไม่ตายในครั้งสุดท้ายใช่ไหม ฉะนั้น ผมว่าลด damage เป็นอะไรที่ดีที่สุดใน turn นี้ เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยคือแพ้แน่นอนนะครับ จะแพ้อีกรอบด้วยอ่ะ ทำการเก็บลูกแก้วไป พอไหวแหละ พอไหว เพราะลด damage จากตัวของโกฮังก็เท่าไหร่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็จาก item อีก โอเค เจ็ดล้านหนึ่งนะครับ นี่ ยิงไป Big Bang อ้าว ไม่ใช่ Big Bang <laughs> คนละท่า แล้วก็เบิ้ลไม่ตาย อืม ตีไป ตีไป แต่ว่า damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยเลือดเหลือเต็มเลยนะ แล้วก็เบิ้ลไม่ตายอีกทีหนึ่ง ยิงไป นี่ ได้มาหลอดหนึ่ง <laughs> โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่ อืม แต่ว่าใน turn หน้าบีต้าตัวเพื่อนน่าจะยิงแรงมากๆเลย เพราะว่าศัตรูเนี่ยเลือดลดไปค่อนข้างเยอะ ต้องดูก่อนว่ามันจะลดไปกี่หลอดนะนะ แล้วก็โดนแม่ตาย โอเค อ่า หลังจากนี้แหละ เลือดลดรัวๆแน่ๆ อืม โตไป เออ อีกทีหนึ่ง นี่ นี่ อีกทีหนึ่ง โอ้โห หายไปกี่หลอดแล้วอะเหลืออยู่สี่หลอดนะฮะตอนนี้ <laughs> เกือบตาย สองล้านแปดนะครับ พลังโจมตี ก็นั่นแหละ ได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็เบิ้ลไม่ตายไป สามล้านละ คือถ้าตัวละครเนี่ยมันไม่ได้เจอกับศัตรูที่เป็นวายร้ายเนี่ย ไอ้ passive ที่ได้ attack defense บวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คงให้แนะนำเล่นกับด่านที่เป็นตัวร้ายนะนะ ถ้ามาเล่นด่านตัวดีพลังโจมตีกับพลังป้องกันมันก็จะน้อย ประมาณนี้นะนะ โอเค ใน turn นี้เราทำการเปิดโดเมนนะ แต่ว่าเปิดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกนะ แล้วก็ อืมทำการเปลี่ยนร่างไปเลยนะนะ หรือยังไม่เปลี่ยนดี ผมว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ผมว่ายังพอไหวอยู่เอ๊ะ ผมคิดว่าเบจิต้าน่าจะจัดการได้ หมายถึงซุปเปอร์เบจิต้า โดนตีไว้โอ้พอไม่มีการนี่ไหมโดนอย่างแรงเลย ยิงไปนะฮะสิบแปดล้าน Final Flash อืม โอเคแต่ว่าพอหลังยิงไม่ตายก็ กันการโจมตีปกติได้อยู่นะครับ ก็คือสรุปต้องให้ตัวไหนได้ยิงวะ <laughs> ต้องให้ตัวไหนยืนด้านหน้า ก็คือให้เบจิต้าบิ๊กแบงยิงด้านหน้าไปน่าจะโอเคกว่านะเนาะ ในในทีมนี้ โอเค เราต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะเอาหลบหรือจะเอาล่อตาย defense เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยผมว่าผมว่าไม่น่ารอดว่ะ อย่างนี้แล้วกัน ผมคิดว่าไม่ไม่รอด อืมตีไปเนี่ย โอเคแล้วก็เก็บลูกแก้วไป นี่ ใน turn หน้าน่าจะได้ใช้ Dokkan Mode แล้วป่ะคิดว่านะ แล้วก็น่าจะปิดฉากได้เลยจากการใช้ Active Skill ของ อ่า Super Vegeta นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ อืม อันนี้ไม่ต้องตีเยอะก็ได้หรอก ติด cri โอเคดีอ้าวโดนไม่ตายลืมไปแต่ว่ามีหลบนี่ <laughs> นี่ นี่ของจริงอยู่นี่อืมเก้าล้าน ตีไปเออ ยิงไปนะฮะ ตูม แล้วก็อีกทีนึงไปดิ เราก็ยังเหลืออีกทีนึงนะเราก็จาก Potential อีกผมคิดว่าต้องติดแน่ๆ มั่นใจประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมพูดมั่วแล้วตอนนี้ยิงไป อีกทีนึงนะฮะหมัดสายฟ้า อือนี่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  ต่อยไประเบิด นี่ <laughs> จะเหี้ยพูดมั่วแล้วมันถูกเฉยเลยหรือเปล่าวะถูกหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมดูผิดเนี่ย โอเคหลบไปอีก หลบไปอีก แล้วก็ซุปเปอร์เบจิต้าตีไปเจ็ดล้านเก้าอืม นี่ โอเคแล้วก็โยยุไปหลบไป ของโคตรดีเลย <laughs> skill โยยุนี่ของโคตรดีเลย ถ้าเกิดศัตรูแบบไม่มี ไม่มีห้ามหลบนี่คือแบบโคตรสบายเลยนะฮะ มา ใน turn นี้เราจะทำการกดใช้ Active Skill นะครับแต่ก่อนอื่นทำการเปลี่ยนร่างไปก่อนเอ้ยกดใช้ไปเลยชึบ
どうやら修行で差がつきすぎてしまったらしいな。俺はスーパーベジータだ。
แล้วก็กดปิด Active Skill ไป แล้วก็เปลี่ยนร่างนะครับเพราะว่าในตอนนี้ Link Skill ที่ได้ได้ทั้งหมดห้าลิงก์ แต่พอหลังจากเปลี่ยนร่างปุ๊บจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ หกลิงก์นะครับมาดูกัน defense ตั้งต้นอยู่ที่ สี่แสน แต่ว่าเราจะเอาชัวร์นะ <laughs> เราจะชัวร์เพราะผมมั่นใจอยู่แล้วว่าเบจิต้าไม่สามารถรับ damage จากตัวของโกจิต้าได้ คือถ้าเกิดโดนตีไปหนึ่งทีก็อาจจะพอไหวแหละแต่ว่าในทีแรกไม่รู้ว่าจะโดนเท่าไหร่ไงไม่อยากเสี่ยงนะครับ ก็เลยทำแบบนี้ดีกว่านะนะ คือแค่อยากเห็นเลข damage เฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก โดนตีไปนี่ขนาดกดลด damage ไปคิดดูสามสิบเอ็ดล้านพลังโจมตี สามสิบเอ็ดล้านแบบการันตี cri เออแต่ว่าแค่นี้แหละ ตายเลยปะเนี่ย ตายคาโดเมนเองนะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครซุปเปอร์เบจิต้า EZA นะครับก็โดยรวมอย่างที่เห็นนะว่า damage นี่คือแรงแบบแรงมากๆนะครับแต่ว่าในเรื่องของการป้องกันเนี่ยก็คือในช่วงห้า turn แรกดีอยู่นะแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยคือไม่รู้ว่าอาจจะเพราะเล่นในด่านความยากระดับนี้หรือเปล่าก็เลยโดนหนักขนาดนี้นะนะเมื่อกี้กดลด damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโดนหลักแสนได้อยู่เพราะว่า defense ตั้งต้นมัน เอ้ยมันก็ไม่ได้น้อยนะสี่แสนนะ defense ตั้งต้น สี่แสน แต่ว่าศัตรูมันตีแรงมากๆเลยนะฮะถ้าไปเจอกับเกมยาวการป้องกันของมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าไม่มีการ์ดแล้วก็ไม่ได้มีลด damage ก็คือในส่วนของการป้องกันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของ damage อันนี้คือดีแบบดีจัดๆอย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดกดใช้ Active Skill แล้วก็มี Support ได้กับ Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Link Skill ที่ได้เนี่ยได้ทั้งหมดหก Link ฟาร์ม Link เต็มก็คือจะ boost พลังไปได้ถึงสามสิบเอ็ดล้านเลยคือเป็นอะไรที่แรงมากๆแล้วก็แถมยังมีการันตี cri ก็คือประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถของ Super Vegeta ตัวนี้ก็มีดีในเรื่องของ damage นะครับแต่ว่าในเรื่องของการป้องกันก็ห้า turn แรกคือดีนะแต่ว่าพอหลังจากนั้นไปถ้าไม่ได้เจอกับเซลล์เนี่ยก็คือจะไม่ได้ป้องกันอะไรดีขนาดนั้นแหละแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอกับพวกเซลล์เนี่ยก็จะตีแรงกว่านี้อีกนะเพราะว่ามันมีการบวก attack กับ defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอกับศัตรูที่มีชื่อว่าเซลล์แถมยังมีการันตีการ์ดแล้วก็มีการันตีเบิ้ลไม่ตายอีกอ่ะก็เป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าด่านที่มีความยากมากๆแล้วก็เป็นเซลล์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้งานบ่อยมากสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตมีด่านความยากที่แบบยากมากๆแล้วก็เป็นศัตรูที่ชื่อว่าเซลล์เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ตัวละครนี้ลงไปเพราะว่าตัวละครนี้จะเก่งมากๆเมื่อเจอกับเซลล์นะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถทั้งหมดของซูเปอร์เบจิต้าตัวนี้ครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกก็ได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ